ການໂພສຫຍັງກໍຕາມໃນ Facebook มันมีสองทางเท่านั้นเนาะที่เราจะส่งผ่านออกไป นั่นก็คือ หนึ่ง เราจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับ เอาเป็นว่าเว้าในกรณีผู้ให้ก่อนเนาะ เช่นตัวอย่างอาจจะให้ถึงการใช้ชีวิตหรือรูปแบบการไปหันไปนี่ ให้ข้อมูลดีๆ ให้ไอเดีย ให้ความรู้ ให้ความสุข ให้ทักษะ ให้วิธีการดำรงชีวิตบ่หรือว่าให้แนะนำทุกสิ่งทุกอย่างแบบนั้นนั่นก็คือการโพสต์เพื่อการให้ ส่วนการโพสต์เพื่อการรับ เช่นตัวอย่างว่าอาจจะต้องการกำลังใจ อาจจะต้องการการห่วงใย อาจจะต้องการการย่องยอ อาจจะต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้นั่นเองเนาะ หรือว่าทั้งให้ทั้งรับ ก็ถือว่าเป็นจุดประสงค์ของผู้ให้ ฉะนั้นการจะโพสต์หยังก็แล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่จุดประสงค์เฮาว่าเฮาต้องการในรูปแบบใด เพราะบางที่บางคนอาจจะทั้งให้ทั้งรับ บางคนอาจจะมาเป็นผู้ให้ซื่อๆ ให้ในสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่คิดว่าดีและมีประโยชน์ หรือบางครั้งเขาอาจจะโพสต์ไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บางทีอาจจะเจาะจงเว้าให้ผู้เดียว แต่บางทีการโพสต์ในสิ่งนั้นมันอาจจะส่งผลกระทบไปทั่ว หรืออาจจะเฮ็ดให้หลายคนนั้นคิดไปเอง ฉะนั้นหลักๆแล้วก่อนที่เราจะเฮ็ดหยังอาจจะคิดเพื่อระยะยาวหน่อยนึง เพราะสิ่งที่เราจะถ่ายทอดออกไปนี่มันจะแสดงถึงบุคลิกตัวตน หรือนิสัยใจคอ ถ้าสมมุติว่ามี Facebook ในเมื่อก่อนบางทีความฮักแพงห่วงใยเราอาจจะมอบให้กัน แต่บางทีการไปเห็นใน Facebook มันเปรียบเหมือนหยังประวัติส่วนตัวอีกอย่างนึง อาจจะเห็นวิธีสิ่งนั้นสิ่งนี้รู้สึกว่าโอ้ยบ่มักก็บ่อยากไปใกล้ หรือไปเห็นนั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่มีผลกระทบต่อจิตใจของเรา เราก็รู้สึกว่าบ่มักก็เฮ็ดให้ซังคนคนนั้นได้ ถ้าบางทีเราไปเล่นสื่อของออนไลน์จนเกินไป โดยเฉพาะแม่นสื่อของ Facebook เนาะ สามารถให้เราทุกข์ใจได้ แต่ถ้าเราไปเลือกสิ่งใดที่มันดีมีประโยชน์ก็สามารถจะให้ความสุขได้ ฉะนั้นจันสุดาจึงเลือกพิเศษสำหรับ Facebook ของตนเอง เช่นแบบว่าถ้าข่าวใดที่มันเป็นข่าวลบๆนี่จันสุดาตัดออกบ่เบิ่งนั่นเองเนาะ เพราะว่าหยังเฮาคิดว่ามันก็บ่ได้ช่วยหยังเนาะ เราต้องเบิ่งสิ่งใดที่ให้ข้อคิด ให้สิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น และการโพสต์สิ่งใดก็เปรียบเหมือนประวัติส่วนตัวของเรา แต่บางคนอาจจะบอกว่านี่ก็เป็นความสุขของข้อย มุมมองของข้อย ข้อยไปกินข้อยก็อยากโพสต์กินเนาะ อันนั้นก็แล้วแต่เป็นความสุขของแต่ละคน อยากจะได้ในเป้าหมายมุมมองแบบใด เราก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับและเข้าใจในผลที่จะตามมาภายภาคหน้า ว่าเรานั่นจะได้รับในมุมมองใดเท่านั้นซื่อๆเนาะ เกี่ยวกับการเล่น Facebook หรือการเล่นสื่อของโซเชียลว่าเราจะมีทั้งให้และรับ และเราจะมอบสิ่งใด เราจะถ่ายทอดสิ่งใดนั่นก็ขึ้นกับตัวของเราเป็นคนเลือกและเป็นคนกำหนดเองว่าเราต้องการในรูปแบบใดมุมมองใด เพราะสิ่งสิ่งนั้นมันจะมีผลต่อชีวิตของเราอย่างแน่นอน